การที่เราจะสร้างรูปภาพสวยๆ เจ๋งๆ และน่าสนใจด้วย leonardo.ai เนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้หนึ่งเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะครับ เพราะถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้างรูปภาพได้ตามที่ต้องการ แต่เรื่องนั้นคือเรื่องอะไรติดตามกันต่อที่คลิปนี้เลยครับ จะจับปูจับปลาถ้าจะให้ดียังต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือช่วยใช่ไหมครับ จะสร้างภาพ AI สวยๆ เจ๋งๆ ก็ต้องมีสิ่งสำคัญสิ่งนี้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ และนี่คือ episode ที่ 2 หรือตอนที่ 2 ของเว็บไซต์สุดยอดสุดเจ๋ง นั่นก็คือ leonardo.ai นะครับตอนนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ จะพาคุณครูไปเรียนรู้นะครับ และจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องที่จำเป็นจะต้องรู้นะครับ มันเหนือไปกว่าที่ควรรู้อีก แต่มันจำเป็นต้องรู้จริงๆ ถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้งานเว็บไซต์นี้ได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับแน่นอนครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนี่ยก็ให้ย้อนกลับไปดูกันก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดใครดูคลิปแรกแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT SHARED ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องที่สำคัญและจำเป็นกันเลยครับ อย่างที่เกริ่นนำไปแล้วนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้หนึ่งเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆก่อนที่เราจะเริ่มต้นใช้งาน leonardo.ai จริงๆจังๆนะครับ ผมขออนุญาตอุปมาอุปไมยแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ลองให้ทุกท่านนึกภาพตามว่าถ้าเราเนี่ยได้รับโจทย์หรือรับภารกิจมอบหมายนะครับ ให้ไปจับปลาในน้ำลึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็ตาม ถามว่านะครับเราจะกระโดดลงไปในน้ำตุ้มนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำว่ายน้ำดำน้ำนะครับงมลงไปจับปลาเลยไหม แล้วเราจะจับปลาได้หรือเปล่า ถ้าเกิดใช้วิธีการแบบนั้น แน่นอนครับการทำแบบนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะจับปลาได้ หรือนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆในการที่เราจะไปจับปลาด้วยมือเปล่าจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงไปจับปลาในน้ำลึกได้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยนะครับ มีเครื่องมือทุ่นแรงต่างๆเหมือนกันครับก่อนที่เราจะไปสร้างภาพใน leonardo.ai เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีเครื่องมือ มีตัวช่วย มีสิ่งสำคัญที่จะใช้ให้เราเนี่ยติดต่อสื่อสารกับ AI ได้ พูดง่ายๆว่าเป็นภาษากลางของเรานะครับในการสื่อสารกับ AI นั่นเอง ซึ่งมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Prompt นะครับ มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า prompt P R O M P T prompt นะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ คงจะเคยได้เห็นหรือว่าได้ยินคำนี้นะครับ ถามว่า prompt คืออะไรครับ prompt เนี่ยก็คือคำสั่ง หรือข้อความหรือคำอธิบายนะครับ ที่เราจะพิมพ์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 นะครับ ลงไปเพื่อใช้เป็นการสั่งงานให้ AI ในเว็บไซต์ leonardo.ai เนี่ยสร้างรูปภาพตามที่เราต้องการอยากจะได้ และยิ่งถ้าเกิดเราเขียนพร้อมละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยนะครับได้รูปภาพออกมาชัดเจนและแม่นยำมากเท่านั้นนะครับ หรือนะครับถ้าเกิดเราพิมพ์ละเอียด พิมพ์ชัดเจนนะครับ AI เนี่ยก็จะสร้างภาพออกมาให้เราเนี่ยใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ ยิ่งแม่นยำเท่าไหร่ รูปภาพที่ต้องการเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับภาพที่เราจินตนาการ หรือภาพที่เราคิดมากที่สุดนะครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่าใน พร้อมที่เราจะเขียนลงไปในเว็บไซต์ leonardo.ai เนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษ แต่ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกัน ถามว่าผม มีความรู้เรื่องนี้ลึกหรือยัง หรือเชี่ยวชาญหรือยังนะครับ ตอบเลยว่ายังนะครับ แต่ก็จะค่อยๆหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้ใครดูจบแล้วก็สามารถที่จะ พิมพ์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ หรือไปค้นข้อมูลมาเพิ่มเติมก็อาจจะมาคอมเมนต์ล่างคลิปนี้เพื่อแบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูท่านอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปสั้นๆว่า prompt เนี่ยคือภาษาที่เราจะใช้สั่งการให้ AI เนี่ยสร้างรูปภาพตามที่เราต้องการนะครับ ถามว่า prompt ที่ดีควรจะเป็นยังไงนะครับ prompt ที่ดีควรจะชัดเจน เจาะจงนะครับ ละเอียดนะครับ ตรงกับรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าผมต้องการที่จะ สั่งให้ร้านนะครับ สักร้านหนึ่งทำโต๊ะนะครับ ทำที่นั่งที่นอนดีกว่านะครับ ออกมาด้วยนะครับ ไม้ไผ่เนี่ย ถ้าเกิดผมเดินไปสั่งว่า ทำที่นอนไม้ไผ่ ให้1อันนะครับ แน่นอนครับเขาก็อาจจะสร้าง ทำออกมาในลักษณะแบบไหนก็ได้ที่อาจจะไม่ตรงตามกับที่เราต้องการ เพราะเราบอกแค่ว่า ต้องการ เตียงนอนไม้ไผ่1อันนะครับเขาก็อาจจะสร้างแบบต่ำหน่อย สร้างแบบไม่มีลายนะครับ สร้างแบบสูงหน่อยนะครับ อาจจะมีขาแบบเป็น10 10ขาเลย เพราะเราไม่ได้บอกชัดเจนหรือไม่ได้บอกเจาะจง แต่ถ้าเกิดผมบอกว่านะครับ พี่ครับช่วย สร้างเตียงนอนไม้ไผ่ให้หน่อยนะ ตรงกลางมีลายมังกรนะครับ ขาเนี่ยขอให้แบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะ สูงสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ย ช่วยแบบตกแต่งให้เป็นลายดอกไม้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ตรงด้านหัวนอนเนี่ยช่วยทำให้มันแบบเป็นสูงสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วเพื่อที่จะได้ทำเป็นที่กั้นตรงเท้าอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราบอกชัดเจน บอกเจาะจงนะครับ คนที่เขาทำเตียงนอนให้เราเนี่ยเขาก็จะสร้างได้ตรงตามที่เราต้องการนะครับ เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราเขียน prompt อย่างชัดเจน เขียนเจาะจง เขียนละเอียดเท่าไหร่ AI มันก็จะสร้างรูปภาพให้เราเนี่ย ตรงกับความเป็นจริง หรือตรงกับความคิดของเรามากที่สุดนะครับ ยิ่งเราเขียนชัดเจนเจาะจงละเอียดนะครับ รูปภาพที่เราได้ออกมาเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับที่เราคิดมากที่สุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาดู 16 prompt แนะนำบ้างนะครับ น่าจะมีหลาย ๆ อันเลยที่เป็นประโยชน์และนำไปใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่อันแรกเลยนะครับ อันแรกเป็นคำว่า coloring book page นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณครูต้องการจะสร้างภาพสักภาพหนึ่งนะครับ ที่ต้องการให้เป็นรูปภาพแบบนำไประบายสีนะครับ อย่างเช่นสำหรับเด็กประถมวัย หรือเด็กๆที่อยู่ในประถมต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งชั้นอื่น ๆ ที่ ต้องการสร้างภาพภาพนั้นเนี่ยออกให้ออกมาเป็นภาพแบบระบายสีเนี่ยก็ใช้ prompt คำว่า coloring book page ได้นะครับ อันที่2ครับก็คือ Kid Style Cartoon Style Fantasy Style นะครับก็คือ ตามตรงตัวเลยนะครับ สไตล์แบบเด็กๆ สไตล์แบบการ์ตูน สไตล์แบบแฟนตาซีนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้ภาพภาพนั้นออกมาแบบแนวเด็กๆหน่อย แบบแนวการ์ตูนหน่อยก็ใช้ Kid Style Cartoon Style หรือว่าอาจจะเป็น Fantasy Style ก็ได้นะครับ อันที่3นะครับก็คือ children or adult drawing book นะครับก็คือการที่เราต้องการจะสร้างภาพสักภาพหนึ่งให้ เหมือนเสมือนหนังสือวาดรูปสำหรับเด็กๆ หรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ใช้ children or adult drawing book ได้นะครับ อันที่ 4 นะครับ white background black background นะครับก็คือพื้นหลังสีขาวหรือสีดำนะครับ หรืออาจจะเป็นสีอื่นๆที่เราสามารถใส่ชื่อของสีลงไปแล้วตามต่อด้วยคำว่า background ก็ได้นะครับ มันก็จะสร้างฉากหลังหรือว่าพื้นหลังเนี่ยตามสีที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ อันที่ 5 นะครับ whole body หรือว่า full body นะครับ ก็คือการที่เราต้องการจะให้ภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นรูปภาพแบบเต็มตัวนะครับ คือเห็นทั้งตัว ไม่ใช่เห็นแค่ครึ่งตัวหรือเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะใช้คำว่า whole body หรือว่า full body ก็ได้นะครับ อันที่ 6 นะครับ sketch style ก็คือการที่เราต้องการสร้างรูปภาพออกมาให้แบบเป็นแนวของภาพสเก็ตนะครับ ก็ใช้ sketch style ได้นะครับ อันที่ 7 นะครับ illustration นะครับก็คือการสร้างรูปภาพรูปหนึ่งออกมาให้เป็นแนวในลักษณะของภาพวาดนะครับ อันที่ 8 นะครับ watercolor painting นะครับก็คือการสร้าง รูปภาพภาพหนึ่งให้ออกมาออกเป็นแนวภาพของสีน้ำนะครับ ก็ใช้ watercolor painting ได้นะครับ ข้อที่ 9 นะครับ 3D นะครับก็คือการสร้างรูปภาพออกมาในแบบนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ออกมาเป็นแบบแนวภาพ 3 มิติประมาณนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ realistic หรือว่า hyper realistic นะครับก็คือการสร้างภาพให้แบบมีความสมจริงนะครับ หรือว่าถ้าเกิด hyper realistic เนี่ยก็จะเป็นแบบ สมจริงจนแบบกลายเป็นเกินจริงอะไรในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้ realistic หรือว่า hyper realistic ได้นะครับ ข้อที่ 11 นะครับ very detail กับ beautiful detail นะครับ ต้องการให้รายละเอียดของภาพเนี่ยนะครับ มันมีรายละเอียดเยอะๆ หรือต้องการให้เน้นๆไปที่รายละเอียดให้รายละเอียดมันแบบสวยๆหน่อยนะครับ ก็ใช้ prompt very detail หรือว่า beautiful detail ได้นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้รูปที่สร้างออกมานะครับ เป็นในลักษณะแบบภาพร่างหรือว่าเฉพาะ โครงร่างเนี่ยก็ใช้ only use outline ได้นะครับ ใช้ prompt only use outline ได้นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้ภาพที่เราสร้างออกมามีลายเส้นที่เรียบง่ายและสบายตาเนี่ยก็ใช้ prompt ที่ชื่อว่า simple and clean line art นะครับใช้ได้ simple and clean line art ก็จะทำให้ภาพภาพนั้นเนี่ยมีลายเส้นเรียบง่าย แล้วก็สบายตานะครับ ซึ่ง simple and clean line art เนี่ยก็เอาจะใช้คู่กับนะครับพวกที่เป็นภาพวาดหรือภาพที่จะนำไประบายสีมันก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ อันที่ 14 ครับ Crisp Black Line นะครับก็คือการทำให้เส้นของภาพเนี่ยเป็นเส้นสีดำคมชัดนะครับ ทุกท่านสังเกตดูนะครับว่า prompt ที่ผมเลือกมาเนี่ยจะ เน้นหนักไปที่ภาพที่แบบนำไปใช้เกี่ยวกับการระบายสีเป็นสมุดภาพระบายสีนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนเราไปสร้างจริงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย ลงรายละเอียดเกี่ยวกับ prompt ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปดู prompt ในแบบอื่นๆด้วยนะครับผม อันที่ 15 นะครับก็คือ Disney Pixar Animation Style นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้รูปภาพที่เราสร้างออกมาเนี่ยมีสไตล์เป็นแบบ Animation แล้วเป็น Animation ของ Disney ด้วยก็สามารถที่จะใช้ prompt ที่ชื่อว่า Disney Pixar Animation Style ได้นะครับ อันที่ 16 ครับ ถ้าเกิดต้องการให้ภาพมีความละเอียด มีความคมชัดระดับ 4K หรือ 8K เนี่ยก็ใช้ 4K resolution หรืออาจจะใช้ 8K resolution ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านใดต้องการจะไปค้นเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ prompt ต่างๆนะครับว่าคืออะไร มีรูปแบบแบบไหนบ้างก็นำทั้ง 4 คำนะครับ 4 เว็บไซต์นี้ไปค้นเพิ่มเติมแล้วก็กดเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ เช่นนะครับ ตัวอย่างสร้างผลงานศิลปะการสร้างรูปภาพด้วย AI กับ leonardo.ai prompt คืออะไรและมีความสำคัญในการใช้งาน AI อย่างไร วิธีเขียน prompt กับการวาดภาพด้วย AI นะครับ สนใจเว็บไซต์ไหนก็สามารถที่จะนำไปค้นเพิ่มเติมด้วยคำที่ขึ้นอยู่ทั้ง 4 ข้อนี้ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปเริ่มต้นเรียนรู้เมนูต่างๆ ที่อยู่ในเว็บไซต์ leonardo.ai กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปหนึ่งก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดดูคลิป 2 แต่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็อยากจะเชิญชวนให้สมัครสมาชิกกันทันทีนะครับ และถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นเรื่องที่น่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ยก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะครับ และที่สำคัญฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับ TEACHDENT Share แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้าเลยครับ leonardo.ai สนุกแน่นอนครับ